โอเคครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากดเงินนะในส่วนของโบนัสนะครับหรือคอมมิชชั่นนะครับจากบริษัท Sapp แปดแปดกันนะครับรายได้สิบวันได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับตามมาเลย ขออนุญาตนะฮะตังค์นิดนึง ต้องบอกเลยว่าเราทำนะครับธุรกิจ Sapp แปดแปดนะครับรายได้เข้าทุกสิบวันเรามาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับมาตรงนี้เนาะ นะครับขออนุญาตนะครับ อ่าครับมาดูกันเลย นะครับ ขออนุญาตสอบถามยอดก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ รายได้ครับมาดูครับทุกคนอ่าเดี๋ยวจะกดออกมาให้ดูนะครับไม่ใช่ตัวเลขเฉยๆนะครับอ่าเห็นไหม นะครับโอเคครับมาครับ อ่าต้องการนะครับเราจะกดมาทั้งหมดนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท
คนละครึ่งด้วยนะคะ สดสดใหม่ๆจากสวนสามกิโลห้าสิบบาทร้านเราร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
ลองกองจันทบุรีสดสดใหม่ๆจากสวน
มาแล้วนะครับ รอดูนะครับ
สามกิโลห้าสิบบาท
รายได้จากแซฟแปดแปดนะครับ
ร้านเราร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ ลองกองจันทบุรีสดสดใหม่ๆจากสวนสามกิโลห้าสิบบาท
อ่านี่นะครับ ทุกคน ได้มาแล้ว
ร้านเราร่วมโครงการ
ขออนุญาตนะเดี๋ยว ขึ้นก่อนนะ
สดสดใหม่ๆจากสวนสามกิโลห้าสิบบาท
เรียบร้อยนะครับทุกคน
ร้านเราร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ
อยากทำธุรกิจแซฟแปดแปดนะครับติดต่อนะครับ
ลองกองจันทบุรี
ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สดสดใหม่ๆจากสวน
ครับ บ๊ายบาย